라라라라라라라.
สวัสดีค่ะ ชื่อณัฐยาวานิกบุตรนะคะ ชื่อเล่นชื่อมิลานค่ะ เรียนอยู่คณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ
네가 나의 꿈이야. You are something in my dream.
ค่ะที่มิลานเลือกเรียนที่มหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะ เพราะว่ามหาวิทยาลัยศิลปากรเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องว่าศิลปะก็คือต้องนึกถึงมหามหาวิทยาลัยศิลปากร แล้ว คณะที่มิลานเรียนเนี่ยก็คือจะมีผสมเรื่องศิลปะนิดหน่อยก็คือนิเทศศาสตร์ก็จะมีทั้งเอ่อพวก media หรือว่าต่างๆ ก็จะมีมีเรียน drawing หรือคอมพิวเตอร์กราฟิกก็เลยศิลปากรค่ะ ค่ะแล้วคุณแม่ก็คือคุณแม่ก็อยากจะให้เข้ามหาวิทยาลัยศิลปากร เพราะว่าก็เป็นมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศไทยค่ะหนึ่งในติดหนึ่งในสี่นะคะ
세상 모든 걸 다 줘도.